ฮัลโหล ฮัลโหล กลับบ้านแล้วเด้อ <laughs> พอจะกลับบ้านฝนตกอีกแล้วจ้า อันนี้เรากำลังจะไปเมือง Bruges กันนะจ๊ะ แต่ว่าเมืองนี้เป็นอะไรไม่รู้มีอาถรรพ์ <laughs> ขามาว่าจะแวะเมืองนี้ก็ฝนตก
อืม อืม
วันนี้ขากลับจะแวะเมืองนี้ก็ฝนตกอีกนะจ๊ะ หวังว่ามันจะหยุดเร็วๆนี้นะ เพราะว่า เราจะแวะสักชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยไปขึ้นเรือ เนี่ยฝนตกเหมือนตอนขามาเลย หวังว่ามันจะหยุดสักแป๊บหนึ่งนะ จะได้แวะเมืองหน่อย
แวะอยู่แล้วล่ะ เอาร่มไปเอา ถือร่มคนละคัน
ฝนตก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 
งง แล้วนะ ขับเข้าในเมืองยิ่งง่าย
ในที่สุดเราก็มาถึงเมือง Bruges แล้ว ฝนหยุดตกพอดี
นึกว่าจะเป็นคำสาปมาไม่ถึง
<laughs> อย่างน้อยมันก็หยุดให้เรา <laughs> หวังว่าจะหยุดให้สัก2 ชั่วโมง <laughs> เมืองนี้เขาว่ามันเป็นเมืองมรดกโลก ม้าตัวใหญ่มากๆเลย ไม่เปิด Snowman.
That's 39.90. Do you need a plastic bag?
Yes, please.
Bruges สวยมากอ่ะ เมืองน่ารักมากเลย เราต้องมีเวลาเยอะกว่านี้หน่อย วันนี้เราแค่แวะมา
ไปเยอรมันน่าจะสวยกว่านี้อยู่
อืม
แต่ไปเยอรมันน่าจะได้ธรรมชาติ ไม่ได้บ้านอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้เป็นตึกใช่ไหมอืม
รู้สึกว่าก็
กินวอฟเฟิลอีกแล้วก่อนกลับ จ้าดา อ๋อโมช็อกโกแลตอีกแล้วอ่ะนี่นี่นี่อันนี้ น่ากินไหม กินอีกอันหนึ่งก่อนกลับ <laughs> พอได้อยู่
พอได้อยู่ใช่ไหม
อือ ตอนนี้คือฝนเริ่มลงปรอยๆอีกแล้วนะจ๊ะ ฝนไม่เป็นใจเลย
กินเยอะพี่ก็เข้าห้องน้ำเยอะ
<laughs> ชีส
พี่ว่ามันน่าจะออกทางนี้ได้
พี่ตุ๊ก bubble tea <laughs> ฝนเจ้ากรรมตกอีกแล้วจ้า ไม่มีเวลา ไปเหอะ เดี๋ยวตกเรือตกรถ <laughs> ตอนนี้เราก็ขับรถไปท่าเรือกันแล้วนะจ๊ะ เรือใกล้จะออกแล้ว5 โมงใช่ไหม เดินเที่ยวเมือง Bruges ยังไม่สะใจเลย แต่เราต้องไปแล้ว <laughs> แต่ก็ได้เที่ยวตั้งหลายที่เนี่ย คุ้ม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  เดี๋ยวไปขึ้นเรือกลับบ้านกันนะจ๊ะ จะถึงท่าเรือแล้ว
อ้าวไม่ใช่
อะ อะ เจ๊
ไปทางโน้นนี่
มาลุ้นกันนะจ๊ะว่าเราจะขึ้นเรือทันไหม
เราดูอันนี้ก่อน ก็เห็นอยู่ไหม
เขาเห็นอยู่หน้ารถอ่ะ กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้
กลับบ้านแล้วพี่ตุ๊ก
ว สะพานผ่านพิภพ
กลับบ้านแล้ว bye bye
ให้เขา
กลับบ้านกลับบ้านโอ้เราต้องขึ้นตรงนี้หรอโอ้น่ากลัวว่ะ
ขึ้นไปข้างบน ขึ้นทางนี้ เออ
ขึ้นทางนี้น่ากลัว ดีนะที่เป็นเกียร์ออโต้ ยืยยืยยืย มันเหมือนยังกับมันจะดับ ตอนนี้เราก็มานั่งรอเรือออกนะจ๊ะ สรุปแล้วคือมาทันเรือเด้อ <laughs> หลงไปหลงมาอยู่ตรงท่าเรือ <laughs> นี่บนเรือก็มีของกินใช่ไหม นี่เป็น Children Chicken Nugget and Chips นี่นะ พี่ตุ๊กกินชิปส์แล้ว ใช่ไหมกินชิปนั่นเลยลูกไอ้ค่ะ เป็นการท่องเที่ยว2 คืน 3 วันที่สนุกมาก สนุกสุดๆ คนขับเป็นไงบ้างคะทริปนี้ สนุกไหมคะ
ทริปนี้สนุกดีแต่เหนื่อยใจกับฝนเหนื่อยใจกับฝนอย่างเดียว
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยใจกับฝนอย่างเดียวใช่ไหม
คนขับไม่เหนื่อยนะขับรถไม่เหนื่อย
คนขับไม่เหนื่อย
บุกไหนบุกนั่น บุกน้ำ บุกน้ำ
บุกน้ำใช่ไหม
บุกน้ำลุยไฟ แต่บุกแต่น้ำ
เออทริปนี้รู้สึกว่าฝนเยอะไปนิดนึง
ลุยน้ำอย่างเดียวอะ
ทริปนี้ก็จะจบลงแล้ว เพราะว่าเราขึ้นเรือจะกลับบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงครึ่งถึง
ถึงฝั่งโน้น
ฝั่งอังกฤษ แล้วก็พี่ตุ๊กต้องขับรถไปส่งเราแม่ลูกอีก3 ชั่วโมง ก็จะเป็นอันจบทริปโดยสวัสดิภาพ ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กตาดานพลขับของเรานะคะ ซึ่งเดียนช่วยขับไม่ได้เลย พี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก
ขับไปแล้วมองหามองขนาด
พี่ตุ๊กไม่เข็ดเดี๋ยวรอบหน้าเราไปด้วยกันอีกนะจ๊ะ โอเค แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาดูกัน บ๊ายบาย
Selling exchange rates. Thank you for your attention and we wish you a safe and pleasant crossing.